กลับบ้าน
บอกข่อยไปมานั่ง BTS แล้วไปไหมล่ะ เดี๋ยวพาไปนั่ง BTS ไปไหม
มาที่ไปแล้วอ่ะ มันไม่มี BTS อ่ะน่าไป
ไปใส่
เครื่องบินกลับบ้านไปไง หนูบอกว่าให้ไป BTS
แล้วนางสลีพานั่งอะไร
แล้วนะ
คือนางสลีพานั่งวินโอ้นิสัยไม่ดีเนาะ
เดี๋ยววันหลังไม่ต้องไป
อืม
ไม่ต้องไปไหน
ต้องไปเวซีนั่นแหละ
อืม
เหรอ
เดี๋ยวจะไปกับแม่แตนนั่นแหละนะตอนนี้ไม่ต้องไป
โอเค
เดี๋ยวนาซันนี่นาซันนี่ไม่ต้องไปนะเหลือจริงๆนะไม่เอาไปให้ไปนั่ง BTS เดี๋ยวถามแม่แตนแล้วว่า BTS ไหม
ถามใคร
ถ้าวันหลังไม่ต้องไปนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะฟ้องแม่แต่แล้วว่าว่าว่านาซันนี่อ่ะขึ้นวินใช่ไหมแล้วนาซันนาซันนี่นาซันนี่ก็ขึ้นจริงแล้วนาซันนี่
อืม นางสลีโกหกเหรอ
นาซันนี่โกหก
โกหกหนูเหรอ
ว่าซันนี่นาซันนี่ใช่ไหมแล้วแล้วแล้วทำอะไรไม่ได้ทุกอย่างเลย
อืมนางสลีหลอกทำอะไรไม่เคย
นาซันนี่นะไม่ใส่ไม่ดีเลยนะซันนี่ไม่นั่ง BTS ไปเหรอ
เอาก็ตอนไปก็พาขึ้นแล้วไง BTS อ่ะ ไม่ได้ขึ้นเหรอ BTS อ่ะ
แล้วเวลานาซันนี่อะเอาก็วันนี้ก็ไม่หัวเว้ย
เนาะ
หัวแต่ BTS
อืมหวง
อืม
ไปกับพี่หอมไหม
อืม
เดี๋ยวจะเอาไม้มาตีเลยนะ
อะไรนะ
เดี๋ยวว่าไปกับพี่หอมเอาไม้มาตีเลยนะ
เออนะถ้านาไปกับพี่หอมนะก็จะนั่ง BTS ไป
VTA ว่ามันมันจะ VTA นะ มันคือโรมาสัตว์กันแน่
อืม
รถอะไร
โรบินสันกันแน่
บิ๊กซีหรือโร
กินไก่ KFC แล้วแล้วหูวัดวางไหน
พี่เหล่ใช่ไหม
กำลังสั่งไก่ KFC มากำลังสินางกินนะก็หนูบอกนะแล้วไงว่าหนูจะไปโรบินสัน ก็มึงบอกกูกูถามมาจิไปโรบินสันหรือบิ๊กซีก็เลยบอกว่าไปบิ๊กซีไงแอร์เย็นเพิ่นมาเพราะกำลังสั่งกินเลยแล้วเพิ่นมานะก็หนูบอกนะแล้วไงว่าหนูจะไปโรบินสันเพิ่นมา
อืม
นกมันเลอะ
อย่างเงี้ยนะเพื่อนดูเลยจับนะเพื่อนดูนะเพื่อน
นะที่บอกว่าวันหลังไงว่าไปนะจะโดนนะ
โดนอะไรอีก
โดนไปสองเลยนะ
เอาไหมเอาตีไหม
พี่หอมอ่ะ
ไม่สบายอยู่
ไม่เอาบอกเขาไปวันนี้ไม่สบาย
นู่นหนูไอ้ชอกมานู่นหนูไอ้ชอกมานู่นหนูหนูไอ้ชอกมานู่นนู่น
เวลาหวัง BTS นะ
ทำไม
หวังอะเวลาไป BTS กับพี่ผู้หอมนะ
ทำไม
นู่นไอ้ชอกลูกปีนหลังคาพุ่นนู่นกระโดด
เมื่อวา นไป
โอ้